สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับเสี่ยปอเคมีเกษตรนะครับ เนี่ยวันนี้ เช็ครถนะครับ ก่อนลงงานนะครับ เช็ครถแล้วนะครับนี่มาถึงลง ที่เกี่ยวเมื่อคืนนะครับ เกี่ยวไม่เสร็จนะพี่น้องนะ เพราะว่ามัน เกี่ยวได้แค่ ทุ่มหนึ่งนะพี่น้อง ตรงสีเขา ไม่รับนะครับ มันมันดึกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกขหกหนึ่งนะพี่น้อง นี่ โอ้ข้าวข้าวดีนะพี่น้องนะนี่ นี่ สวยจัดครับ ดูเป็นข้าวพี่น้องโอ้ สวยงามครับ แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันมันร่วงง่ายนะพี่น้อง ทักทายบรรยากาศยามเช้าครับ เช้าเช้าครับลงงานนี่ แปดโมงครับลงได้เลยครับ แปดโมงแล้วนะครับ วันนี้ลงแต่เช้าหน่อยนะครับเพราะว่า มัน ที่จริงแล้วเจ้านี้ต้องเกี่ยวให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่มันไม่เสร็จนะพี่น้องนะ ก็ ยกมาเกี่ยววันนี้แล้วก็เจ้าของวันนี้ก็เลื่อนไปอีกนะพี่น้องนะ วันนี้ก็มี แปด แปด แปดไร่หกไร่แล้วก็สามไร่ เออ โอ้ตุเคสสั่งเมียตาอุลุลาด <laughs> ยังยับเลยอ่ะมารุมัน มันจะลิงโปะเนี่ยละ
បានមើល
กันแต่ดื่มจดวันจด ยอดแต่เรา เมื่อแต่พงลัง พงโรบอทปริ คาราติโนกันแต่กันแต่ดุย อนุ โรบอทเลยรถนู่นแจงบ้านู่นแจง เดินตัว ลิกรอย ลิกโรบอทปริเลย มุกมุก
យូរអីពេចទៀត
แต่เรานี่รถมามารุหนึ่งเป็นอุ้ม เทจะนำ
ណាយកយកកន្លែងមុនបានទៅ
มันแบบน่ากินหนูจำเนาะ
អឺអាយ៉ាគេនោះចាំ
หน่อย
ទៅទៅ
ติ้ง โรซี่มันติ้งเราติ้งไอ้ติ้งจะมั่ง
អឺ
ไอ้จวนมากครับพี่น้องนะ โอ้ข้าวเต็มอุ้มแล้วครับ รถลากข้าวยังไม่มานะพี่น้อง เดี๋ยวไปรอรถลากข้าวนะครับ รถโยวิ่งรถยานี่ครับ นะอนุ นี่รถยานี่วะ รถรถเองเลยเมา เอาข้าวมาเทแล้วพี่น้อง เมื่อเช้านี่ลงไป แปดโมงนะครับก็ แปดโมง สิบแปดนาทีครับข้าวเต็มอุ้มนะพี่น้อง เกี่ยวสิบแปดนาทีเต็มอุ้มนะ เออ <laughs> มา <laughs> เอฟ ซี อูช่างเทคครับ สิบแปดนาทีเต็มนะครับ ก็ ข้าวดีมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง คลิปนี้นี่พามาดูกันแค่นี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ